เพราะอธรรมทั้งหลายมีอสัตถิยะเป็นต้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ในลักษณะแห่งความเป็นอวชาตบุตรในตโยปุตตสูตรนี้ก็อธรรมมีอสัตถิยะเป็นต้นเหล่านั้น ย่อมมีพร้อมในอวชาตบุตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสความที่บุตรเป็นผู้ชื่อว่าอติชาตบุตรเป็นต้นเพราะเทียบเคียงมารดาบิดา บทว่ากุลคันธโนแปลว่าผู้ตัดสกุลคือผู้ยังสกุลให้พินาศก็คันธศัพท์ในบทว่ากุลคันธโนนี้มีการตัดเป็นอัดดุจคันธศัพท์ในประโยคทั้งหลายมีประโยคว่า อุปลคันธปัจจัตถิกาเป็นต้น ในวงเล็บแปลว่าข้าศึกผู้ตัดหัวใจเพียงดังดอกอุบล บทว่าโลกัสมิงความว่าบุตรเหล่านั้นมีอติชาตบุตรเป็นต้นนั่นแลชื่อว่าบุตรในสัตว์โลกนี้ บุตรพ้นจากบุตรสามจำพวกย่อมไม่มีก็บรรดาบุตรสามจำพวกนี้บุตรเหล่าใดชื่อว่าอุบาสก เพราะถึงพร้อมด้วยสรณาคมเป็นผู้ฉลาดในกรรมด้วยญาณเครื่องรู้ความที่สัตว์มีกรรมของตนของตน ก็บุตรเหล่านั้นเป็นบัณฑิตคือมีปัญญาถึงพร้อมคือบริบูรณ์ด้วยศีลห้าคือศีลสิบ บุตรเหล่าใดรู้คำพูดของพวกยาจกคือทราบความประสงค์ของยาจกเหล่านั้นด้วยการเห็นอาการแห่งหน้าเท่านั้น เหตุนั้นบุตรเหล่านั้นชื่อว่าวัฏัญญูอีกอย่างหนึ่งบุตรเหล่าใดได้ยินคำของยาจกเหล่านั้นว่าโปรดให้ แล้วคิดว่าชนเหล่านี้ไม่ให้ทานในกาลก่อนจึงเป็นอย่างนี้ ส่วนเราไม่ควรเป็นอย่างนี้ดังนี้แล้วย่อมทราบความนั้นด้วยการบริจาคแก่ยาจกเหล่านั้น ด้วยเหตุนั้นบุตรเหล่านั้นชื่อว่าวัฏัญญูอีกอย่างหนึ่งบุตรเหล่าใดย่อมทราบคำพูดอันแสดงคุณมีความที่สัตว์เป็นผู้มีกรรมของตนของตนเป็นต้น ของบัณฑิตทั้งหลายเหตุนั้นบุตรเหล่านั้นชื่อว่าวัฏัญญู อาจารย์บางพวกกล่าวว่าปทัญญูก็มีความว่าผู้มอบให้เสมอคือผู้มีปกติบริจาค บทว่าอัพภคณาความว่าบุตรเหล่านั้นย่อมไพโรจน์คือรุ่งเรืองได้แก่งดงามในบริษัททั้งหลายมีอุบาสกบริษัทเป็นต้น และในบริษัททั้งหลายมีขัตติยบริษัทเป็นต้นเหมือนพระจันทร์พ้นจากก้อนเมฆกล่าวคือหมอกหรือจากกลีบเมฆไพโรจน์อยู่ บาลีบรรณรชาดกในติงสันนิบาตว่าก็บุตรมีสามจำพวก บุตรอื่นไม่มีเลยคือบุตรผู้มีปกติอยู่ ภายใน บุตรที่เขาให้บุตรเกิดแก่แต่ตน อรรถกถาบรรณราชาดกนั้นว่าบทว่าอัญโยความว่าชื่อว่าบุตรอื่นคือจำพวกที่สี่ย่อมไม่มี บทว่าอันเตวาสีได้แก่บุตรผู้เรียนศิลปะบ้างฟังปัญหาบ้างอยู่ในสำนัก บทว่าทินาโกได้แก่บุตรที่เหล่าชนอื่นให้แล้วด้วยว่าผู้นี้จงเป็นบุตรของท่าน อรรถกถากันทหารชาดกในเอกนิบาตว่า ก็ชื่อว่าบุตรนี้มีสี่จำพวกคือบุตรอาศัยตนเกิดบุตรเกิดในเขตบุตรผู้มีปกติอยู่ภายในบุตรที่เขาให้ บรรดาบุตรสี่จำพวกนั้นบุตรผู้อาศัยตนเกิดชื่อว่าอัตตรชะ บุตรผู้เกิดในที่ทั้งหลายคือบนหลังที่นอนบนบัลลังก์ที่อกเป็นต้นชื่อว่าเขตรชะ บุตรผู้เรียนศิลปะในสำนักชื่อว่าอันเตวาสิกบุตรที่เขาให้เพื่อต้องการให้เลี้ยงชื่อว่าทินกะ แต่ในมงคลกถานี้ท่านย่อมได้แต่บุตรที่อาศัยตนเกิดอันต่างโดยประเภทมีอติชาตบุตรเป็นต้น โดยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวไว้ในอรรถกถาว่าบุตรก็ดีธิดาก็ดีซึ่งเกิดขึ้นแต่ตนย่อมถึงการนับว่าบุตรทั้งนั้น ภรรยายี่สิบจำพวกพระอุบาลีเถระกล่าวไว้ในวิภังค์แห่งสัญจริตสิกขาบทอย่างนี้ว่า สตรีที่มารดารักษาสตรีที่บิดารักษาสตรีที่มารดาบิดารักษา สตรีที่พี่น้องชายรักษาสตรีที่พี่น้องหญิงรักษาสตรีที่ญาติรักษา สตรีที่โคตรรักษาสตรีที่ธรรมรักษาสตรีมีอารักขาสตรีมีอาชญารอบ สตรีที่ซื้อมาด้วยทรัพย์สตรีที่อยู่ด้วยความพอใจสตรีที่อยู่ด้วยโภคะสตรีที่อยู่ด้วยแผ่นผ้า สตรีที่จุ่มนิ้วมือในภาชนะน้ำสตรีที่บุรุษปลงเสิร์ลงสตรีที่เป็นทั้งทาสีทั้งภรรยา สตรีที่เป็นผู้ทำการงานทั้งภรรยา สตรีที่ธงนำมาสตรีที่บุรุษอยู่ร่วมเพียงครู่เดียวชื่อว่าภรรยา อรรถกถาวิภังค์แห่งสัญจริตาสิกขาบทนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ามาตุรักขิตา ได้แก่สตรีที่มารดารักษาคือมารดารักษาโดยประการที่จะสำเร็จการอยู่ร่วมด้วยบุรุษไม่ได้ ด้วยเหตุนั้นแม้ในบทภาชนะแห่งสัญจริตวิภังค์นั้นพระอุบาลีเถระจึงกล่าวว่า มารดาย่อมรักษาคุ้มครองยังตนให้ทำความเป็นใหญ่ยังอำนาจให้เป็นไป บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ารักติความว่าย่อมไม่ให้ไปในที่ไหนๆบทว่าโคเปติความว่าย่อมกักไว้ในที่คุ้มครองโดยประการที่บุรุษเหล่าอื่นจะเห็นจะไม่เห็น สองบทว่าอิสริยังกาเรติความว่าห้ามการอยู่ตามอำเภอใจแห่งสตรีนั้นประพฤติข่มขี สองบทว่าวสังวัตเตติความว่ายังอำนาจของตนให้เป็นไปในเบื้องบนแห่งสตรีนั้นอย่างนี้ว่า เจ้าจงทำสิ่งนี้อย่าได้ทำสิ่งนี้แม้สตรีทั้งหลายมีสตรีที่บิดารักษาเป็นต้นพึงทราบโดยในนั้น โคตรหรือธรรมย่อมรักษาไม่ได้แต่ว่าสตรีอันชนผู้มีโคตรเสมอกันและอันชนผู้ประพฤติธรรมร่วมกัน คือชนผู้บวชอุทิศพระศาสดาพระองค์เดียวกันและชนผู้นับเนื่องในคณะเดียวกันรักษาแล้ว ท่านเรียกว่าสตรีผู้อันโคตรรักษาสตรีผู้อันธรรมรักษาสตรีเป็นไปด้วยอารักขาชื่อว่าสตรีมีอารักขา สตรีเป็นไปกับด้วยอาชญารอบชื่อว่าสตรีมีอาชญารอบ ฎีกาวิภังค์แห่งสัญจริตสิกขาบทนั้นว่าบทว่าเสรีวิหารังได้แก่การเที่ยวไปตามความพอใจของตน บทว่าวสังได้แก่ ยังอาชญา โคตรมีโคตมะโคตรเป็นต้นชื่อว่าโคตรธรรมแห่งชนทั้งหลายมีชนผู้นุ่งห่มผ้าขาวและปริพาชกเป็นต้น หรือแห่งสกุลนั้นๆชื่อว่าธรรมโคตศัพท์ย่อมเป็นไปในชนผู้มีโคตรทั้งหลาย และธรรมศัพท์ย่อมเป็นไปในชนผู้มีปกติประพฤติธรรมทั้งหลายเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่าสโคเตหิเป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสโคเตหิได้แก่ผู้มีโคตรเสมอกันอธิบายว่าผู้เกิดในวงเดียวกัน บทว่าสหธรรมิเกหิความว่าผู้มีธรรมอันพึงประพฤติร่วมกันในศาสนาของพระศาสดาพระองค์เดียวกัน หรือผู้มีธรรมแห่งสกุลที่เสมอกันด้วยเหตุนั้นนั่นแลพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่า เอกังสัทธารังเป็นต้น ในคำเหล่านั้นด้วยคำนี้ว่าเอกังสัทธารังอุทิสะปปชิเตหิพระอรรถกถาจารย์กล่าวถึงชนทั้งหลายมีชนผู้นุ่งห่มผ้าขาวและปริพาชกเป็นต้น บทว่าเอกคณะปริยาปันเนหิได้แก่อัญชนผู้นับเรื่องในคณะเดียวกันมีช่างดอกไม้เป็นต้น ฎีกาสังคีติสูตรและสัมมาทิฏฐิสูตรว่าสตรีอันชนผู้มีโคตรเสมอกันรักษาแล้วชื่อว่าโคตรคิตา สตรีอันชนผู้มีธรรมร่วมกันรักษาชื่อว่าธรรมรักขิตาสตรีมีสามีชื่อว่าสารขา พระราชาทรงตั้งอาชญาไว้ในเพราะละเมิดสตรีใดสตรีนั้นชื่อว่าสปริทันดา ในอันมาในอรรถกถาสัญจริตสิกขาบทว่าสตรีที่เขาซื้อมาด้วยทรัพย์น้อยบ้างมากบ้างชื่อว่าธนกีตา ก็เพราะสตรีนั้นเพียงเขาซื้อมาด้วยทรัพย์เท่านั้นยังไม่ชื่อว่าภริยา แต่ชื่อว่าภริยาก็เพราะเป็นผู้ที่เขาซื้อมาเพื่อประโยชน์แก่การอยู่ร่วม ฉะนั้นในนิเทศแห่งบทว่าธนกีตานั้นพระอุบาลีเถระจึงกล่าวว่า บุรุษซื้อมาด้วยทรัพย์แล้วให้อยู่สตรีใดย่อมอยู่ด้วยความพอใจคือด้วยความยินดีของตน เหตุนั้นสตรีนั้นชื่อว่าฉันทวาสินีแต่เพราะเหตุที่สตรีนั้นย่อมเป็นภริยาด้วยเหตุสักว่าความพอใจของตนฝ่ายเดียวก็หาไม่ แต่ชื่อว่าเป็นภรยาเพราะเป็นผู้อันบุรุษรับรองแล้วฉะนั้น ในนิเทศแห่ง บทว่าฉันทวาสินีนั้นพระอุบาลีเถระจึงกล่าวว่า บุรุษที่รักย่อมยังสตรีที่รักให้อยู่สตรีใดย่อมอยู่ด้วยโภคะเหตุนั้นสตรีนั้นชื่อว่าโภควาสินี คำว่าโภควาสินีนั้นเป็นชื่อแห่งสตรีในชนบท ผู้ได้อุปกรณ์แห่งเรือนมีครกสากเป็นต้นแล้วเข้าถึงความเป็นภรยา สตรีใดย่อมอยู่ด้วยแผ่นผ้าเหตุนั้นสตรีนั้นชื่อว่าปตวาสินีคำว่าปตวาสินีนั้นเป็นชื่อแห่งสตรีเข็นใจ ผู้ได้วัตถุเพียงผ้านุ่งหรือผ้าห่มแล้วเข้าถึงความเป็นภรยา คำว่าโอทะปัตตกินีนั้นเป็นชื่อแห่งสตรี ผู้ที่หมู่ญาติยังมือของคู่บ่าวสาวให้จุ่มลงในถาดน้ำถาดเดียวกัน แล้วกล่าวว่าเจ้าทั้งสองจงปรองดองไม่แตกกันดุจน้ำนี้เถิดดังนี้แล้วกำหนดถือเอา เสิร์ชของสตรีนั้นอันบุรุษนำลงคือปลงลงแล้วเหตุนั้นสตรีนั้นชื่อว่าโอภตะจุมปตา คือบรรดาสตรีทั้งหลาย มีสตรีหาปืนเป็นต้นคนใดคนหนึ่งคำว่าโอภตะจุมปตานั้นเป็นชื่อแห่งสตรี ผู้ที่บุรุษยกเสิร์ชลงจากศีรษะแล้วให้อยู่ในเรือน บทว่าทาสีจะได้แก่สตรีที่เป็นทั้งทาสีเป็นทั้งภรรยาของตนเอง สตรีผู้ทำการงานในเรือนเพื่อค่าจ้างชื่อว่าสตรีทำการงาน บุรุษบางคน ไม่มีความต้องการด้วยภรรยาของตนสำเร็จการครองเรือนกับสตรีนั้นสตรีนี้ท่านเรียกว่าสตรีทำการงานด้วยเป็นภรรยาด้วย สตรีผู้อันธงนำมาชื่อว่าทชาหตามีคำอธิบายว่า สตรีอันกองทัพผู้ยกธงขึ้นแล้วไปโจมตีเขตแดนปรปักษ์แล้วนำมาบุรุษบางคนทำสตรีนั้นให้เป็นภรรยาสตรีนี้ชื่อว่าทชาหตา สตรีที่บุรุษพึงอยู่ร่วมในการเพียงครู่เดียวชื่อว่ามหุติกาอธิบายว่าสตรีที่บุรุษอยู่ร่วมในขณะนั้น ฎีกาสัญจริตสิกขาบทนั้นว่าสองบทว่าทเนนกีตาได้แก่สตรีอันบุรุษซื้อมาด้วยทรัพย์ เพื่อความเป็นภรรยาโดยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่ายัสมาปณะเป็นต้น บทว่าโภเคนะได้แก่เพราะโภคะเป็นเหตุจึงอยู่สตรีผู้อยู่เพื่อโภคะท่านเรียกว่าโภควาสินี บทว่าลพิตวาได้แก่ได้จากมือของบุรุษผู้ให้สตรีนั้นอยู่สตรีที่บุรุษจับถาดน้ำแล้วถือเอาชื่อว่าโอทปัตติกินี ด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่าอุพินังเป็นต้น ในคำว่าทเชนะอาหตานี้พระอรรถกถาจารย์กล่าวกองทัพนั้นแลด้วยทชศัพท์ เพราะประกอบด้วยธงมีคำอธิบายว่าสตรีอันกองทัพผู้ยกธงขึ้นแล้วนำมา ด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่าอุตสิตัทชายะเป็นต้น พระยาเหล่านั้นแม้ทั้งหมดพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าธาระในมงคลข้อนี้ด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่า ภรยายี่สิบจำพวกภรยาคนใดคนหนึ่งชื่อว่าธาระ บุตรและธาระชื่อว่าปุตตธาระบุตรและภรยานั้น บรรดาบุตรและภรยานั้นการทำอุปการะด้วยฐานะทั้งหลายมีการห้ามจากความชั่วเป็นต้นชื่อว่าการสงเคราะห์บุตร การสงเคราะห์บุตรนั้นข้าพเจ้าได้กล่าวไว้ในหนหลังแล้วแล การอุปการะด้วยฐานะทั้งหลายมีการนับถือเป็นต้นชื่อว่าการสงเคราะห์ภรยา ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าคฤหบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรยา อันสามีพึงบำรุงด้วยฐานะห้าคือด้วยการนับถือด้วยการไม่ดูหมิ่นด้วยการไม่ประพฤติล่วง ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ให้ด้วยการเพิ่มให้เครื่องประดับคฤหบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีพึงบำรุงด้วยฐานะห้าเหล่านี้แล บรรดาทิศหกเหล่านั้นบุตรและภรรยาพึงทราบว่าทิศเบื้องหลัง ด้วยสามารถการติดตามไปข้างหลังในฐานะที่หนึ่งว่าสัมมานนายะนี้พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ การยกย่องชื่อว่าการนับถือการยกย่องนั้นมีสามอย่างคือ มีการประพฤติประโยชน์เป็นลักษณะหนึ่งมีการให้เป็นลักษณะหนึ่งมีการกล่าวถ้อยคำน่ารักเป็นลักษณะหนึ่ง ในการยกย่องสามอย่างนั้นสองอย่างนอกนี้ท่านสงเคราะห์ด้วยฐานะที่สี่ที่ห้านั่นแล เพราะฉะนั้นพระอรรถกถาจารย์เพื่อจะแสดงอาการยกย่องมีการกล่าวถ้อยคำน่ารักเป็นลักษณะ จึงกล่าวไว้ในอรรถกถาว่าด้วยการกล่าวถ้อยคำยกย่องอย่างนี้ว่าในแม่เทพในแม่ดิษ ในฐานะที่สองว่า อวิมานนายะนี้พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ความนับถือไปปราดแล้วชื่อว่าความดูหมิ่นความดูหมิ่นหาไม่ได้ชื่อว่าความไม่ดูหมิ่น คือไม่ทำความดูหมิ่นด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่า ด้วยการไม่กล่าวเบียดเบียนดูหมิ่นอย่างที่คนทั้งหลายทุบตีเบียดเบียนทาสและกรรมกร เป็นต้นว่ากล่าวฉะนั้น ด้วยว่า ชนข้างเคียงทั้งหมดย่อมดูหมิ่นชนคือสตรีผู้ถูกสามีดูหมิ่นแล้วโดยแท้ ในฐานะที่สามว่าอนัตติจริยายะนี้พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ สามีล่วงเกินภริยานั้นแล้วบำเรอกับสตรีอื่นภายนอกชื่อว่าประพฤติล่วงภริยานั้น เพราะประพฤติดูหมิ่นไม่นำพาสตรีแม่เรือนของตนนั้นด้วยการไม่ทำอย่างนั้น ในฐานะที่สี่ว่า อิสริยะ โวสเคนะนี้พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ก็สตรีทั้งหลายได้เครื่องประดับแม้เช่นนั้นกับเครื่องประดับชื่อว่ามหาลัดดาแล้ว เมื่อไม่ได้จัดพัดย่อมโกรธเมื่อสามีวางทัพพีไว้ในมือแล้วมอบเรือนครัวให้ด้วยกล่าวว่า หล่อนจงทำตามชอบใจของหล่อนเถิดความเป็นใหญ่ทุกๆอย่างย่อมเป็นอันชื่อว่าสามีมอบให้แล้ว โดยการทำอย่างนั้นก็การงานมีกสิกรรมและวานิชยกรรมเป็นต้นแม้ที่สามีตั้งอยู่ในเรือนนั้นนั่นแลพึงจัด ย่อมไม่เป็นภาระของกุลสตรีเป็นภาระของสามีผู้เดียว แต่สมบัติที่หาที่สามีหามาได้แต่การงานนั้นย่อมเป็นของภริยานั้น จะต้องเก็บทำเป็นอันคุ้มครองด้วยดีเพราะฉะนั้นพระอรรถกถาจารย์เมื่อจะแสดงการมอบความเป็นใหญ่อันสมควรแก่สตรีแม่เรือน จึงกล่าวว่าภัตตะเคเหวิสัตเถ